เอเชียน
ซ่ากับโค้กฉลองชัยให้สะใจในแบบของคุณโค้กผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลโลก สองพันสิบ อย่างเป็นทางการ
ร่วมบันทึกท่องเที่ยวโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย น้ำดื่มช้าง เก้าสิบ Balance เอฟ เอ็ม News and Music Station นาฬิกาชาลส์จูดอง ช่วง Journey Jam
บันทึกท่องเที่ยว special ในวันนี้นะคะ เราก็ได้หนุ่มกันค่ะ เป็นไกด์พาไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่เรียกว่าหนุ่มกันเนี่ยอยากจะทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันคืออะไรคะ
ครับ นี่เลยครับ ปีนหน้าผาจำลองนั่นเองนะฮะ มันสาเหตุเนื่องจากว่าเป้อารักษ์
ว้าว เป้อารักษ์อืม
มาชวนผมบอกว่าเฮ้ยน่าลองดูนะ น่าจะแบบสนุกดีเพราะเขาเห็นผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ที่ไหนคะเนี่ย
ใช่ครับที่ The Rock นะครับ อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้า
ค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ
ครับผม
เรียกว่ามีทุกอย่างครบวงจร
ใช่ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส แบดมินตันแล้วอะไรอีกคะ
มีสระว่ายน้ำแล้วก็หน้าผาจำลองครับผม
สระว่ายน้ำ อ๋อ ครั้งแรกของน้องกัน
ครับ
แต่ว่าทำเลยก็ไม่ได้
ไม่ได้คงจะต้องมี instructor มาก่อนครับผม
อ๋อ ได้ค่ะ เมื่อกี้กันบอกว่าจะพามาพบเกี่ยวกับครูฝึก
ครับ นี่เลยครับครูฝึกของผมนะครับพี่โน้ตนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
อื มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมฮะก็คือนี่ฮะอยู่ที่หน้าผาจำลองแล้ว ผมต้องบอกก่อนเลยผมเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะการเล่นฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างงี้ร่างกายพร้อมมาก
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของเทคนิคแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้องให้พี่โน้ตแนะนำแล้วครับ
ค่ะ
ได้ครับผมตอนนี้สิ่งที่ อยากให้เตรียม
ครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าคงไม่พร้อมที่จะยกแข้งยกขาสูงๆนะครับ
เสื้อผ้าโอเค
อืม
สิ่งสำคัญขอดูมือนิดนึง
ครับ
อันนี้เล่นไม่ได้แล้วล่ะเล็บยาว
อ่า เล็บยาวนิดนึงอันตราย
อ๋อเล็บยาวก็ไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
เล็บยาว
เล็บยาวไม่ได้ส่วนแหวนขอให้ถอด
ฮะ
ค่ะ
แล้วฝากพี่ไว้เดี๋ยว
ครับผม
ใช่พี่ไปขาย
พี่จะเปลี่ยนเป็น
แล้วก็ไปลงรับจำนำเลย
พี่จะเปลี่ยนเป็นกระดาษ นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ผมงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัว
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุยกัน
อืมได้ก็คงจะเป็นการคนเดียวเพราะว่าพี่แค่พี่พี่รอเชียร์ข้างล่างพี่
ได้เลยครับผม เอากันคนเดียวครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรวันนี้ผมร้อนของเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับผม
ถ่ายรูปให้เออ
ครับผมไป
อ่านะครับ ตอนนี้กันก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะปีนหน้าผา
ค่ะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าอันนี้คือ advance สุด
ได้ครับนี่เลย
ยาก ระดับกลางแล้วก็ beginner เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มที่
นี่
ครับนี่ครับผม beginner ก่อนเลย
ครับผมตรงง่ายๆก่อนเลยนี่ตรงๆนะครับขึ้นไปตรงๆเลย
ก็เป็นแบบพื้นฐาน
พื้นฐานพื้นฐานนะครับส่วนด้านนี้
ครับ ก็จะยากหน่อย
ยากหน่อย
อันนี้เสมือนจริงปะคะ
เอ่อรูปแบบจำลองมาจากหินจริงๆนะครับผมเป็นการปีนที่ลักษณะหน้าผาจริงๆเอียงขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นต้องใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น
ครับ
อ่าล่ะ
แต่การสังเกตไหมว่าถ้าเราปีนขึ้นที่สูงเนี่ยจะมีความปลอดภัยยังไง
ครับ
เออนั่นสิ
มันมีเชือกอยู่เชือกก็ไม่ใช่เชือก
อ๋อคอย save เราไม่ให้ตก
ไม่ใช่เชือกแบบไก่กาธรรมดามันเป็นเชือกปีนหน้าผาแล้วน้ำหนักได้สองตัน
อืม ครับ นี่ครับ
ครับผม
อืม อ่า
อันนี้คืออุปกรณ์อันนี้ตัวแรก
อุปกรณ์เป็นสายรัดสะโพกหรือ harness
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
สายรัดสะโพกนี่เราก็จะใส่เหมือนกางเกง
ชิ้นแรก
ชิ้นแรกอ่าต่อไปรองเท้าปีนหน้าผา
ค่ะ
ครับผม
รองเท้าปีนหน้าผาเนี่ยมันจะมีหลายหลายรูปแบบ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้สำหรับยิมก็คือจะใช้ทั่วไปได้
อืม
ต่างจากรองเท้าสปอร์ตหรือรองเท้ากีฬาอื่นๆยังไง
ฮะยังไงครับ
ดูพื้นยางนี่เป็นพื้นยางเรียบ
ไม่มีดอกใช่ไหม
พื้นจะเหนียว
ๆไม่มีดอก
ครับ
นะครับผมหัวจะเรียว
อืม
อ๋อ
เวลาใส่รองเท้านี่จะรู้สึกว่าแน่น เพราะว่าในการปีนหน้าผาเราจะใช้ปลายเท้าในการเหยียบ
อ๋อ
มากกว่าที่จะใช้ข้างเท้า
ครับ
ชิ้นที่สามอันนี้นะครับข้างในเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนต
ค่ะ
ครับ
แมกนีเซียมคาร์บอเนตก็คือทำให้เหงื่อที่มือไม่ออก
อ๋อ
อ๋อเวลาจับมันจะได้ไม่ลื่น
มันแห้งตลอดเวลา ใช่เพราะเราใช้มือเปล่าในการปีน
ถ้ามีเหงื่อ
ใช่ครับผมเราจะรู้
โอเค ถ้าพี่มีเหงื่อนะหนูเอาแปะแปะไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ใช่ มืออย่างเดียว
นะครับนี่คือ
โอ้ยอย่างเดียว
ครับ
อุปกรณ์เบื้องต้นสามอย่าง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ทั้งหมดสามอย่างครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวแต่งตัวตรงนี้ก่อน
อ่า
ได้เลยแล้วเดี๋ยวไป
นะครับ
โอเค
ลองกันครับผม โอเคพร้อมครับลุย
เอาล่ะ
นี่ใช่ไหมพี่มุมใช่ไหม
มุมอะไรขึ้นไปตรงๆสีส้มๆนี้เลย
ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่คอยสังเกตด้านบน
ข้างบนสุดไหม
เขาจะเอ็นมาใส่หน้าผมแล้วก็
เราต้องมีใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นไม่เป็นไรจะตกยิ่งแน่น
ค่ะ
มันจะตกไม่แน่น
ยิ่งตกยิ่งแน่น
อ๋อยิ่งตกยิ่งแน่นโอเค ผมเหนื่อยมากจริงดูเหงื่อได้
เก่งจริงเลย
สนุกดีครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ผมว่าจริงๆแล้วน่าลองนะเพราะว่าได้
อืม
burn แคลอรี่เยอะมากเลยอย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถ
ใช่ครับ สามร้อย
burn แคลอรี่ได้ประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่
ค่ะ
ดูเหงื่อเลยครับ
โอ้โห
แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ
เป็นยังไงบ้างการรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับเหนื่อยแต่อยากบอกว่าสนุกมากเริ่มติดใจแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันแน่นอนพี่โน้ต
ค่ะ
ได้ครับ
อืมแล้วคุณล่ะคะลูกศิษย์คนนี้ถือว่าใช้ได้ไหมในทุกๆอย่าง
นะครับ
สิ่งแรกเลยมีความตั้งใจ
ครับ
แข็งแรงร่างกายพร้อมใจพร้อม ทุกอย่างไม่ยากไม่ยาก
โอเคเหลือทักษะเหลือขั้น advance อีกทีหนึ่ง
ต้องเพิ่มมาอีกนิดนึง
ค่ะ
แต่วันนี้
ครับผม
ถือว่าสามารถที่จะพัฒนาตัวเองปีนได้สวยมาก
โอเคได้ครับงั้นวันนี้นะครับกันก็ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จาก Climbing Factory นะครับมาเป็น instructor ให้กันนั่นเองครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ The Rock at สี่สิบเก้า ค่ะ และ Get Club มาก ๆ เลยค่ะ โห เริ่มหิวแล้วนะเนี่ย เพราะว่าออกกำลังกายมาแบบเหนื่อยมากเลยเนี่ย
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าไหม
โอเค
ดีเลยดีเลย เดี๋ยวเราพาไปกินข้าวกันครับผม
ไป
กลับละกลับมาแล้วค่ะกลับก่อนค่ะ
เหงื่อไคลปัญหาซ้ำซากที่มีทุกวัน
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
ยิ่งสะสมยิ่งยากจะขจัด
แบบนี้ต้องเจอ ความสะอาดตัวแม่
ด้วยพลัง bioactive แทรกลึกสลายคราบเกลี้ยงลึกถึงเส้นใยคราบคอยังหายแล้วคราบไหนจะเหลือ
สะอาดจริงสะอาดลึก
สะอาดตัวแม่
แอทแทกสู้สดชื่นไร้กลิ่นอับ
มือภาษาไปให้ใจ แม่จะอยู่ที่ไหน รักใจคอยรักคอยเป็นความรักให้กับทุกหัวใจ ที่พ้นมา แล้วนานสักเท่าไร พวกเรายังยิ้มได้
รอยยิ้มของคนไทยคือรอยยิ้มของพ่อ
กันแดดสูตรน้ำนวัตกรรมจากญี่ปุ่น ได้ทั้ง เอส พี เอฟ ห้าสิบ ได้ทั้งเนื้อบางเบา ใน Biore ยู วี Aqua Rich ที่เนื้อครีมเปลี่ยนเป็นน้ำเมื่อทา ช่วยปกป้องยาวนานไม่มันเหนอะหนะว้าว Biore ยู วี Aqua Rich
ถ้าได้น้องไอซ์มาแทนเมียเราก็ดีเลย
กาแฟไหมคะ
จ้า น้องไอซ์
แบบนี้ใช่ไหมคะ
แทนกันไม่ได้หรอก
อยากให้เมียคนเดียวกลับมา
ก็เหมือน Attack Easy ที่ไม่มีใครแทนได้ ในเรื่องไม่เปลืองแรง เพราะลื่นมือขยี้ง่ายด้วยพลังขยี้สิบแรงมือ แถมล้างออกง่าย อะไรก็แทนไม่ได้ Attack Easy
มันดีอยู่แล้วอ่ะ
เมื่อเขามาเจอกัน เป็นไฟเตอร์คัลเลอร์ ใหม่สำหรับผ้าสี double พลังคราบหายดูสีสดใสได้อีก ชนิดน้ำและผงไฮเตอร์คัลเลอร์
ร่วมบันทึกท่องเที่ยวโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ทุกทิศทั่วไทยใช้ซอสภูเขาทอง เก้าสิบ Balance เอฟ เอ็ม News and Music Station ช่วง Enjoy อี ที ซี